สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับไหมซีมณีเด้งอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel มามื้อนี้ไหมซีสิพาเบิ่งงานไหมซีจ้าพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ อัน งานไหมซีก็มีแบบหลายๆอย่างจั่งซี้น่ะ อ่า เป็นโรงงานเหล็กเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง นี่คืองานที่หัวหน้าสั่งเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันสิเป็นเหล็กตามสั่งเขาเข้ามาเลย แล้วไหมซีก็สิเบิ่งว่ามันจักเส้นจักเส้น แล้วตัวนี้มันก็สิใส่น็อตอิหยังแหน่จั่งซี้ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้งานสั่งตัวแรกเนาะ แล้วอันนี้อีกตัวหนึ่งจ้า มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ มันก็สิยี่สิบสามเซน สิบหกเซน ยี่สิบเซน สิบหก ยี่สิบสาม ในเลขตัวเดียวกันจ้ะ แล้วนี่พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นสิบสองเซนครึ่ง สิบเจ็ด แล้วก็สิบ แล้วก็สิบ แล้วก็สิบสองเซนครึ่ง อืม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าไหมซีสิเฮ็ดจั่งใด นี่จ้า <laughs> พักเที่ยงพี่น้อง ลืมกาแฟ ข้อยเป็นคนอัน ข้อยเป็นคนไปต้มไว้แล้ว สิให้เพิ่นอัน สิให้เพิ่นขึ้นไปเอาว่าซั้นพากันลืม บ่ขึ้นไปเอา เพิ่นขึ้นไปเอาแล้ว นี่จ้าพี่น้อง เหล็กมันก็สิเป็นกลมๆมาแบบนี้เนาะ ยาวๆกลมๆมาแบบนี้จ้ะ แล้วไหมซีก็สิวัดใส่เครื่องตัวนี้ นี่จ้ะ วัด วัดใส่เครื่องตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัดออกมาพี่น้อง แล้วบัดนี้ไหมซีก็สิตัดออกมาได้แล้ว ไหมซีก็สิมาตีเครื่องตัวนี้ใส่พี่น้อง นี่จ้ะ เหล็กไหมซีตัดออกมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเป็น อ่า ว่าตรงๆ มันก็บ่ตรง <laughs> มันโค้งอยู่ <laughs> โค้งก็ช่างมันบ่เป็นหยัง อันมีไปขอหัวหน้าพร้อมว่า อันให้กู อัน ให้กู ให้กูถ่ายวิดีโอลง YouTube ลง Facebook ได้บ่ <laughs> นี่จ้ะ แล้วเราก็สิเอาน็อตตัวนี้ใส่พร้อมพี่น้อง แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้พร้อม งานมันสิออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ก็สิมีน็อตสองตัวอยู่ข้างกลาง สิมีน็อตสองตัวอยู่ข้างกลาง แล้วไหมซีก็สิไปอีกเครื่องหนึ่ง ไปตีตรงนี้ แล้วก็ตีตรงนี้ ให้มันเป็นวัดว่าจักเส้นจักเส้นเนาะจ้ะเนาะ โอเค งานไหมซีก็ส่ำนี้ละจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ